ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผามองลงไปในทะเล ด้วยมุมก้ม สามสิบ องศา เห็นเรือลำหนึ่งลอยลำอยู่ห่างจากหน้าผาเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร จะอยากทราบว่าหน้าผามีความสูงเท่าใด การทำโจทย์ข้อนี้เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของตรีโกณมิติมาทำโจทย์นะครับ เพื่อให้ง่ายเราก็จะวาดรูปประกอบ ชายที่ยืนอยู่บนหน้าผาเนี่ยเขามองลงมาด้วยมุมก้ม สามสิบ องศา เรากำหนดให้ความสูงของหน้าผาเท่ากับ h ระยะที่เรือห่างจากหน้าผาโจทย์ให้มาว่า หนึ่งร้อย เมตร มองด้วยมุมก้ม สามสิบ องศา จากความรู้ในเรื่องเส้นขนาน ดังนั้นมุมแย้งก็จะกลาง สามสิบ องศาด้วย ทัน สามสิบ องศาจากรูปนี้ก็จะเท่ากับด้านตรงข้ามหารด้วยด้านประชิด ด้านตรงข้ามยาว h ด้านประชิดยาว หนึ่งร้อย เมตร แก้สมการหาค่า h ออกมาจะได้ว่า h เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนรูทสาม หรือ หนึ่งร้อย รูทสาม ส่วนสาม เพราะฉะนั้นหน้าผามีความสูง หนึ่งร้อย รูทสาม ส่วนสาม เมตร